Asava Property Group เปิดชมโครงการ PentVille คุณธีริศรา อัศวนิเวศ กรรมการผู้จัดการบริษัท Asava Property Group เปิดตัวแบรนด์ใหม่ PentVille อย่างเป็นทางการ โดยเริ่มจากโครงการ PentVille รังสิตคลอง 6 มูลค่าโครงการกว่า 600 ล้านบาท จำนวน 286 ยูนิต ภายใต้แนวคิดชีวิตไม่เหมือนใคร ตอบโจทย์การใช้ชีวิตสมัยใหม่ที่แตกต่างและเป็นตัวคุณ โดดเด่นด้วยการเป็นทาวน์โฮม feel บ้านเดี่ยว ที่มีหน้ากว้างพิเศษถึง 6-8 เมตร ให้ความรู้สึกโอ่โถงไม่เหมือนทาวน์โฮมปกติ ดีไซน์สวยสถาปัตยกรรม แบบ Scandi x Japandi ผสานความเรียบง่ายสไตล์สแกนดิเนเวียน เข้ากับความสงบนิ่งแบบญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว ตอบโจทย์การใช้ชีวิตสำหรับคนรุ่นใหม่ได้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักที่มีน้องหมาน้องแมว หรือครอบครัวใหญ่ที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ร่วมด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรธีริศราอัศวนิเวศนะคะ เป็นผู้บริหารบริษัท Asava Property Group นะคะ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รุ่นใหม่ค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมชมโครงการ PenVille นะคะ Hashtag ก็คือชีวิตที่ไม่เหมือนใคร DNA ของตัวบริษัทเราเองอะค่ะ เราสร้าง Create to Inspire สร้างเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะจุดประกายสิ่งใหม่ๆ ในทุกที่ที่เราสร้างที่อยู่อาศัยขึ้นมานะคะคอนเซ็ปต์ของเราตามชื่อโครงการเลยคือชื่อโครงการ PenVille นะคะ Pen มาจากคำว่า Penthouse นะคะ Ville ก็คือโครงการหมู่บ้าน เหมือนเรานำคอนเซ็ปต์ Penthouse ที่อยู่บนคอนโด Luxury นะคะ มาอยู่ on ground มาอยู่บนพื้นดินนะคะ ซึ่งฟังก์ชันหลักๆของที่นี่ก็คือจะมี living room ที่โปร่งโล่งสบาย จะเป็น duplex สูงถึง 4.4 เมตรนะคะสำหรับอีกแบบบ้านหนึ่งก็สูงถึง 6 เมตรเลย จะเป็น double volume ค่ะ สไตล์ของบ้านของเราจะเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมของตะวันตกกับตะวันออกนะคะ ก็คือ Scandi คูณ Japandi นะคะ ก็จะเรียบหรูอยู่สบาย cozy minimal ค่ะ โครงการบ้านของเราจะมีทั้งหมด 2 type นะคะ Type A หลักๆเลยเหมาะมากสำหรับคนรุ่นใหม่คู่รักนะคะ ที่เพิ่งเริ่มสร้างตัวอยู่กัน 2 คน เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวค่ะ ก็จะมี 2 ห้องนอนบวก 1 ห้องอเนกประสงค์นะคะ ที่สามารถทำเป็นโซน work from home ก็ได้สำหรับ คนรุ่นใหม่นะคะ ส่วน Type B ก็จะเหมาะกับครอบครัวใหญ่นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 2 จอดรถนะคะ ก็สามารถอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ได้ คุณพ่อคุณแม่สามารถมานอนห้องนอน ด้านล่างได้นะคะ ซึ่งจริงๆรู้สึกว่ากรุงเทพเนี่ยค่อนข้างแออัดมากๆแล้วนะคะ เราก็เลยมองเป็นปริมณฑล ซึ่งหนึ่งในตลาดหลักของปริมณฑลเนี่ยก็คือปทุมธานีนะคะ เราก็เลือกที่จะมาอยู่ปทุมธานีเป็นพื้นที่ดินผืนนี้นะคะ ซึ่งขนาด sizing เนี่ยกำลังเหมาะสมประมาณ 30 ไร่นะคะ สามารถสร้าง โครงการที่สามารถสเกลได้ โครงการ PentVille เนี่ยมีทั้งหมด 286 หลังนะคะ เฟสแรกตอนนี้เปิดขายแล้ว 50 หลังนะคะ ซึ่งยอดจองก็คือเกินครึ่งไปแล้ว ยอดโอนก็คือเกินครึ่งไปแล้วเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยเรานำไลฟ์สไตล์มีไลฟ์สไตล์คาเฟ่มาอยู่ที่คลับเฮาส์นะคะ แล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยใส่ใจคุณภาพชีวิตมากขึ้น เราก็สร้างเป็น ฟิตเนสนะคะ ฟิตเนสที่เป็นวิวสวนสาธารณะสวนของเราเนี่ยเกือบ1ไร่นะคะ ซึ่งฟิตเนสจะอยู่ใจกลางสวนเลย แล้วก็เป็นวิวสวนทั้งหมด 360 องศานะคะ เปิดทั้งหมด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.89 ล้านนะคะ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเลย ของแถมทั้งหมดมี 14 รายการนะคะ ก็อยากเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ เข้ามาชมโครงการ PentVille ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะคนที่ชอบความแตกต่าง คนที่ชอบอะไรที่ไม่ใช่รูปแบบธรรมดานะคะ ที่นี่เหมาะมากเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะ ก็จะมี Facebook PentVille Line แอดสามารถติดต่อเข้ามาที่ Line แอด @PentVille ได้เลยค่ะ